คุณสุนารีราชสีมาและคุณวอลเตอร์
ชอบใส่ฝออยู่แล้วแม่แม่
แม่อะไรก็ได้
คุณวอลเตอร์เนี่ยพูดภาษาไทยได้ดีเลยตอนนี้
ยายกินลำไยน้ำตา
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลอ้อย
กระแสที่โดนมีอะไรบ้างคะแม่
โอ้ตอนนั้นจิตตกเลยนะ ประมาณว่าแก่แล้วยังมาให้เด็ก นี่อะไรอย่างเงี้ย
มีชุดเซ็กซี่ไหมชุดนอนไม่ได้นอนไหมแม่อะ
คุณแม่ไม่มีชุดเลยอย่างเดียว
นานแค่ไหนแล้วคะแม่ที่แม่ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลออกมา
เอาจริงๆ ออกล่าสุดเลยเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว
อ่า
ยังนะแปดปี
เออประมาณประมาณหกปีแล้วเนี่ย
อ๋อตายแล้ว มุนแม่พันแพ้แหลกและยับเยินแล้วใจฉัน
ฮัลโหลซุปตาร์เสาร์นี้บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ
ทิมไว้
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันน่ะคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.